วันนี้มีรถขุด Komatsu รุ่น PC30-MR เข้ามาที่ Speed Engineer ช่างเราก็รีบไปตรวจเช็ครถเลย
มีสายรั่วเป็นบางจุดกระบอกเปลี่ยนซีล แคเรียหายไปลูกหนึ่งแคเรียหาย แล้วก็เช็คระบบรั่วหลาย ๆ ที่หลาย ๆ จุด
ว่าแล้วก็นำรถไปเริ่มซ่อมเลย เริ่มจากถอดน็อตล็อกเฟรมออก เพื่อนำเฟรมออกจากตัวรถ เราจะหาสายน้ำมันที่รั่ว ค่อยๆ หาไปแบบนี้เลย ระหว่างหาน้ำมันก็ยังไหลไม่หยุด
ไม่ใช่ซ่อมแต่กระบอกแมคโครน้อยก็ซ่อมได้นี่แหละนี่แหละทิ้งเลย
นี่เจอแล้วครับ
สายเมนแตกนี่เอง สายแตกทำให้น้ำมันรั่วไหลไม่หยุด ทำการถอดสายเก่าและเปลี่ยนสายใหม่เข้าไป ทีนี้น้ำมันก็ไม่รั่วแล้วจ้า มาดูฝั่งตาจงกันบ้าง กำลังทำการถอดกระบอก เพื่อจะนำมาเปลี่ยนชุดซ่อมซีลใหม่ ค่อยๆ ถอดไปแบบนี้เลย กำลังถอดแกนแล้ว ตอกตอกจนฝาออก ตอนดึงแกนออกมารอบแรก ก็คิดว่าน้ำมันมีแค่นี้ แต่พอดึงมาอีกทีน้ำมันไหลเต็มเลยจ้ะนำถาดมารองน้ำมันแทบไม่ทันเลยนำแกนมาเปลี่ยนชุดซ่อมซีลใหม่ จากซีลเก่าแบบนี้นำมาเปลี่ยนใหม่จนพร้อมนำไปใส่แล้ว
เปลี่ยนซีลเสร็จเรียบร้อยแล้วไปใส่กันเว้าแล้วก็ไป
ไม่รอช้าก็จัดการยัดแกนเข้าไปในกระบอกเลย ตอกตอกฝากระบอกเข้าไป ตามด้วยอุปกรณ์พิเศษ
เอาคอม้ามาขัน ไม่ใช่คอม้าธรรมดา คอม้า
นำคอม้ามาขัน กระบอกของเราก็เสร็จเรียบร้อย ระหว่างนี้พี่นายก็ได้ทำการเปลี่ยนแคเรียให้ลูกค้า เปลี่ยนทั้งสองข้างเลยจ้า ซ่อมให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่นายก็ไปจัดการ test รถดูสักหน่อย กลับมาใช้งานได้อย่างปกติเหมือนเดิมไม่มีปัญหาแล้ว
เราได้ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอลูกค้ามารับ
ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ
เห็นไหมเห็นไหมมาสปีดเนี่ยซ่อมได้หมด คันเล็กคันใหญ่ก็มา สปีดหวานเจี๊ยบ